อีหลิง คนอย่างมาสงน่ะต่ำช้ามาก จิตใจเหี้ยมโหด อย่าไปยุ่งกับเขานะ
ทราบค่ะผู้กองยอดรัก มาสงออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
บุกถึงถิ่น เหยียบถึงปลายจมูกติดเหงือก
มันเรียกกระโชกโหกห้า
คุณฟ้านคุณนี่แน่มากนะแน่ยิ่งกว่าฉันซะอีกนะฮะ
ใช่
ลมอะไรพัดคุณมาที่นี่ฮะ
ที่ฉันมาเพื่อมาแก้แค้นแกยังไงล่ะ
<laughs> พวกแกได้ยินหรือเปล่า
อ๋อได้ยินครับเขาจะมาแก้ผ้าให้ดูครับ
พี่แต่ว่าแก้ผ้าต่างหากละมั้ง
ไอ้น้องชายตั้งใจจัดการมันให้ฉันดูหน่อยสิไป
แก้สิน้อง สบาย ไม่น่าใส่สีแดงมาเลยเพราะว่าสีแดงแรงฤทธิ์ ข่มเราหมด
เห็นเราไปตะกร้อแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยเก็บเงินไว้ก่อนอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะรอพรุ่งนี้จัดการแกพวกตีใหญ่ให้เรียบร้อยซะก่อนค่อยมาจัดการกับเรา
ลูกพี่ ช่วยด้วย
อุ้ย
มาแรงเอ้ย
โอ้คุณฟ้านระบายเสร็จหรือยังเราไม่อย่างนั้นผมจะเชิญตำรวจมาต้อนรับคุณนะ เอ้ยไอ้
มาแรงมาก
วันนี้ต้องได้ยิง
ใช่ชักคล่องแหละ
มาหรือยัง
เดี๋ยวเปรี้ยงเลยเดี๋ยวเปรี้ยงไม่ต้องห่วง อ๋ออยู่โน่นไง
น้องชาย ต้องลำบากหน่อยนะ แล้วของล่ะ อยู่ไหน
นี่ครับ นี่ เชิญชม
พี่สงต้องขอโทษด้วยนะ ไหนละเงินน่ะ
อืม